ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Brawl Stars อีกแล้วนะครับ อ่ะ
รถของใคร
อะไรนะ เราจะมาถ่ายคลิป
อือหือแป๊บนึง จะไปเล่นเรื่อย
<laughs> มา นายจะเล่นตัวอะไร
ยังดู TikTok อยู่เลย
อะไรนะ
มีแต่คลิปถูกใจ เราบอกว่าเราดู TikTok อยู่
อ่า เสียงนายเบามากเลยอ่ะ
ก็มาเปิดเสียงในในเนี้ย เหมือน
You see me rolling, R R R yo. Ho, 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 ho. Let's go get him. Let's do this. Ha ha! Let's go! Woohoo! Yippee! <laughs> Boom!
Buenas noches. Showtime.
มามามาคู่กัน มา
เพื่อนเราเล่นก่อนเลยเราขอเราขอดู TikTok ก่อน
ไปเลย ระหว่างรอเพื่อนเล่น รอเพื่อนดู ไป
เล่นเสร็จแล้วบอกนะ
โอ้ยโดนลุม โอเคเกือบตาย
Showtime.
อืมเชื่อตาย มาดิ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 แย่ เราตาย เราตายแล้ว
ไม่นะยังดูไม่เสร็จเลย
อ่ะ เราเล่นใหม่ก็ได้
โอ้โหเพิ่งรู้ว่าตัวเองโอ้โห
Let your spirit soar.
ไม่รู้
Day and night cannot dwell together.
เล่นไปก่อน
Let your spirit soar.
ว้าฮ่านี่ตา มาดิมาเลยมาเลย
ที่สุดองเลยที่ เข้าเด็ดมือดัง
อือมาดิมาดิมาดิมาสิ นี่ตา
ต้มต้มปลาเนี่ย อุ่นกินไหมต้มปลา
มาดิมาดิมาดิ เราเราแพ้อีกแล้วอ่ะ มาเถอะเราแพ้หลายตาแล้วเนี่ย
นายอยากให้เราเล่นมากขนาดนี้เลยใช่ไหม
เออ
พูดได้ หาแป๊บนึง
El primo. El primo.
แล้วเชแล้วมีอุ้ยลืมบอก เอาหมิงอ่ะอยู่ไหนอ่ะเห็นไม่เห็นมาเลย
ก็ก็เขายังไม่อ่านไง
ใช่ไง เออ แบะเล่นใช่ไหม เล่นตัวนี้ ฉันจะเล่นตัวนี้เอากดผิดโทษไอแอมสอรี่
นายจะฝึกเล่นพิษใช่ไหม
อะไรเราเล่นเป็นเราเล่นเก่งด้วยตอนนี้
อือทำมาอวดเก่ง
กดเก่งอะไร
บอกแล้ว
อย่างน้อยก็ไม่โดนนะ
เลือดพี่แปดพันแล้วให้พี่แทงดีกว่าไอ้น้อง
ไม่ยากไม่ยากเอาจัดการโคให้หน่อยสิไม่ชอบอ่ะ
มันแรงมากเลยอะไอ้หนูมันแรงมากเลยอะไม่เอาแล้ว ดูดิ
เราไม่ได้พูดเก่ง เราไม่ได้หมายถึงว่าพูดเก่งนะเราหมายถึงหมีเก่ง เอาใหม่ เก็บของคนกลางเก็บกันไหม
คนเยอะนะ
ไม่เป็นไรเราสู้ไหว
คนเยอะนะ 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 คนเยอะนะ
ไม่ได้นะเราอุตส่าห์เก็บให้นะเฮ้ย
อุ้ย มาดิ
เราอุตส่าห์เก็บให้
อุ้ย มัน มันเจอ ดูดูดิ เขาตีเราไม่ค่อยเข้าเลยอะ ดิ เขาอยู่นี่ เพนหนี เพนหนี เพนหนีเหรอ เพนหนีเหรอ
อย่านะอย่าเฉยๆนะ
เขาอยู่ไหนนายดูให้เราหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเราจะกระโดดไปกระทืบเขา
ขอหาแป๊บนึงสิ เขาอยู่ในพุ่มนั่นแหละ
อยู่นี่
นี่ไงอยู่ในพุ่มจริงด้วย
ได้ใครก็มาทำเพื่อนจะอะไรกระโดดไม่ถึงด้วย <laughs> มาดี
นี่แน่
<laughs> นายยิงยิงเขา
ขอเจสซี่ โอ้ช่วยฉันด้วยฉันไม่ชอบตัวนั้นเลย อือ เจสซี่เธอจะตายแล้วนะเธอจะหนีฉันไม่ได้แล้ว
ระวังนะเขาเกิดแล้วนะ
อย่า
อ่ะ ไม่
แก
เดี๋ยวเราจะเก็บ
ไม่ชอบ อ่ะ เก็บด้วย
โอ้ยยังมันจู๊ครั้งนี้แหละเราเราตายแน่นอน ขอดูดเลือดก็ขอให้เสร็จก่อน
ตายแน่มั้ง
ตายตายตาย
มีตัวเองอะเลือดเป็นหมื่นเลยตัวเองอะเลือดเป็นหมื่นเลยนะน่ะ ตัวอะไรเลือดตัวเองก็เป็นหมื่น
ก็เรากลัวมันนายเห็นเปล่าเราก็จะตายอยู่แล้วอะเราก็จะตายอยู่แล้วอะ
ก็ดูสิตัวเองชนะอย่างง่ายเลย
ขออีก
ง่าย
ขออีกไม่กี่ตาเพราะว่าเราจะนี่แหละ
ทำไมจะไปไหนอ่ะ
เราจะ เราจะอันดับสิบห้าแล้วของเอลปิโมเรา
อืม
มากันยาวๆเลยวันนี้มันสักยี่สิบสี่นาที
อัดคลิปอยู่กับมีนไม่มีมารยาทเลยอะมีนอะ
จริง
บอกว่าอัดคลิปที่ไม่ฟังเลยพูด พูดจะพูดแบบไม่มีมารยาท
เอาน้ำอยู่แล้วครับ
ฮยาฮยา
เออหนูเอาน้ำนะครับแม่
โอ้โห
แป๊บนึงนะ
ได้เพิ่งอาบน้ำเสร็จหรอ อยากได้เอปิโมเอาเอปิโมมาฉันจะเอา ฉันจะฆ่าเอปิโม
ลาดนิดหน่อย
โมฆ่านายได้เลยนะ โอ้
ไม่เมื่อ
ย
เมื่อกี้เราไปดูเออเราไปดูนี่ให้แม่มา
อันดับห้าอีกแล้ว
เมื่อกี้เราไปดูอันนี้ให้แม่มา
อือฮึ เป็นนี้อันดับสิบสี่มาแล้ว
นายหัวร้อนแล้วใช่ไหม
เป็นนี้อันดับสิบสี่มาแล้ว
นายอันดับสิบสี่ใช่เปล่าแล้วก็อันดับสิบสี่นะ ตัวเนี้ย
ตอนนี้จะสิบห้าแล้ว
ใช่แล้วก็จะสิบห้าแล้วไป
ที่ตัวนั้นมาทำอะไรอ่ะทำอะไรทำอะไรวัยรุ่น โอ้โหวัยรุ่นมา วัยรุ่นมากำจัดวัยรุ่นกำลังช่วย
อืมอืม
โอเค ฉันไม่กลัวนะวัยรุ่นแต่ตอนนี้ฉันจะกลัวแล้วโอ้โหช่วยด้วยวัยรุ่นสองตัวมา
มา มา ให้มันมาก่อน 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 แบบนี้แหละที่เราต้องการ น้ำน้ำน้ำหรอ น้ำน้ำน้ำหรอ
ไงเอ้า
เรากดผิด มัน มันกด auto แท็ก attack ให้เราเองอะ
ศึกประจันหน้าโอ้ยฉันอยากได้เลือดเป็นหิวมา
มา เดี๋ยวพี่ปกป้องน้องเอง เดินหลังพี่
ไม่เดินจะอยู่ข้างหน้า
งั้นพี่ไปแล้วนะ
ไปเลยเดี๋ยวตัวหา
<laughs> เอ้ยเขาอยู่นี่ มาดิ เราต่อยให้แล้ว
อ่ะ คุณคิดว่าคุณจะสู้ไหม
ครับ
ไม่เอ้า
บอกแล้วว่ายิงยิงไม่ยิง เนาะ
ก็ ก็เห็นนายสู้ได้ ปีต่อมาเขาก็ยังไม่กดนะ อือฮึ อือฮึ
อือหืออร่อย
อือฮึ เป็นมีอันดับห้าเถอะขอร้อง เป็นเป็นเป็นแบบใช้ โอเค เดี๋ยวตาได้จะเอาซี โอเคเด็กค้างเรียบร้อย คุณ คุณออโต้
อะไร ขอกินข้าวก่อนแป๊บนึง หิว
แหละ
เราไม่ได้เก็บ มันเก็บให้เองอะ
ตอนที่เราเก็บก็เก็บให้แล้วปะ เฮ้ย โอเค เพื่อนแกเกิดแล้วเหรอ ระเบิดดีเนาะ โอเคคุณไม่น่าไปตรงนั้นเลย ไปก่อน โอเคอยู่เป็นแผล แล้วยังไง อืมด้วยอ้าวออกไม่จะเปลี่ยนตัว โอเคนี่จะเปลี่ยนตัว อืม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงไม่ได้ ล้มเหลว เก่งเก่งมาก โอเคฉันเอาบาเดียมาดีกว่าตอนนี้ โอ๊ยโทรมา
ป่ะ ต่อต่อเอ้าอ๋อ
ไปไหนอะตรงนี้มีคนเต็มมากเลยเป็นล้านเลยเนี่ย ฉันเอาอีกที่หมี
มาดิสายจูออโต้อะ
หมีฉันทนพิษได้ หมีฉันทนพิษได้แต่ทำไมหมีฉันตาย ไม่เอาหมีอีกตัวหนึ่ง ฉันไม่ชอบหมีอีกตัวหนึ่งฉันต้องกำจัดหมี
ไม่อยากกินไข่อะ มันไม่อร่อยอะ
คุณรออะไรคุณหมีคุณหมีจะไปไหนคุณโอ้โอ ยยยยยย
อย่างน้อยก็ฆ่าได้วะดิ
มาสิมาสิอุ้ยอุ้ยเจ็บนะเจ็บนะตัวปืน คิดว่าเล่นไปคนเดียวเหรอ นี่ นี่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  โอเคพิษ พิษมาจัดการ จัดการ กำจัด กำจัดด่วน โอ้ยเจ็บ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 
มาทางตันแล้ว หมีหมี หมี
นายต้องฝากความหวังไว้ที่หมี
สี่สามสองหนึ่ง
ไอ
เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่แถวนี้ มาอยู่นี่เหรอมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะมาอยู่นี่เหรอ
เยอะกว่านายแล้ว
มาดิ
วางหมีนี่ ท่านผู้ชม แล้วคุณได้อันดับ
เย่ ดีใจมากเลย จี เอ็ม ได้อันดับสิบห้าแล้ว เย่
อือหือ
มันน่าสนุกมากเลย เย่เย่
อือหือ
It's time to level up.